นาดนี้แป๊บนึง หลังจัดไม้แป๊บ ไปไหนแล้วอ่ะ เมื่อกี้อยู่ไหนกันหมดแล้ว ยายเป็นแมว แมว งดอาหารหนึ่งอาทิตย์ อ้อนคำเชิญ อ่าคำเชิญ ยายอย่ากินหลาน ไปไหนแล้วอ่ะ ไปไหนยายไปไกลดิ เดี๋ยว สร้างรถได้ดิ <laughs> รถแต่ละคันเหมือนที่เราเล่นเลย เอ้ยรถเหรอ ไม่ได้อยากเป็นตัวนี้อ่ะ ใช่ เอา รถ <laughs> รถอะไรวะเนี่ย ไปไหนแล้วเมื่อกี้อ่ะเอาโบโบอยู่นี่โบโบอยู่นี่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 นี่นี่โบลูก โบ ไปไหนแล้ว เราเดี๋ยวนะเราเชิญครอบครัวได้นี่ ไปไหนแล้วอ่ะ ไม่เห็นแล้วอ่ะ ยายไปไหนดี ยายเปลี่ยนไป ยาย เดี๋ยวนะ ออกไปยายออกไงอียายต้องขับ ยายเสกรถยาย แต่ว่า แป๊บ <laughs> ไม่เปิดสตรีม เดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> ยายกินหัวหลานแป๊บเดี๋ยวเปิดไมค์ก่อนเอ้ยจะเปิดสตรีมแป๊บหนึ่งเปิด YouTube ก่อนจะได้ดูเลย แหมเป็นคนเงียบเลย <laughs> โอ้ยหัวมาแล้วพี่เล่นฟอร์ตอนไหนเดี๋ยวนะพี่เขียนแป๊บหนึ่ง พี่เขียนไปแล้วแหละ นี่ฟอร์นะ เออก็ปักแป๊บ อันไหนก็หมดแล้วอ่ะ <laughs> จาน <laughs> จานก็มาเออปักหมุดแป๊บหนึ่ง ไปไหนแล้วอ่ะไม่เห็นเลยอ่ะยังอยู่ไหมเนี่ยอยู่ อยู่ไหนอ่ะนั่นนั่นใคร นั่นใคร <laughs> อะไรเนี่ย ใครอ่ะเมื่อกี้ไม่เห็น เอ้า น่ารักอ่ะ ไม่ใช่กินหลานอีกแล้ว พี่มีน่ารักอ่ะ รถเข็นเด็ก ไอ้เฮ้ย ยิ้ว <laughs> เดี๋ยว นี่อะไร ยายกินหลาน กินหมดเลยเหรอ ยายอยากกินหลานนี่ ยู <laughs> แล้วเนี่ยออกไปเลยยาย โลเพเหรอโลเพเป็นอะไรอะ ครอบครัว ชวนทั้งหมดเลยแล้วกัน นี่ อุ๊ย อุ๊ยไม่เอา นักมวยนี่วีเหรออันนี้วีวีวี ยายยายงดงดอาหาร เหมือนนะ ยายบวมไป งดอาหารแมวนะยายนะบวมแล้วนะนะบวมเกินไปแล้วกินเยอะเกินไป มีรสอะไรที่มัน เอ๊ะ อะไร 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 เอ้ยทำไม โอ้ไปไหนอ่ะ เอ้ยยายวิ่งตามเหรอ เอ้ยเนี่ย ต้องมาตัว เอ้ยเนี่ยอ่านถูกไหม ไปไหน จะไปไหนเนี่ย แล้วพาตัวไปตั้งไกลเลย นั่นกับปิบาร่าไหมน่ะ ฉันเสกรถได้ไหม เสกไม่ได้ด้วย ออกไม่ได้ ออกไม่ได้ด้วย กระโดดนี่ออกแล้ว เอ๊ะ ยาย น่ากลัว ยายน่ากลัวมากอะ ยายไปไกลโคตรน่ากลัวเลย ขี่ม้าได้ไหม คืนเงิน คืนเงินบ้านแกดิ อีพักผ่อน นี่ อันนี้ ปรับมั่วแล้ว อันนี้ปรับหน้า ปรับตัวจะกิน ใส่ชุด ชุดนี่ <laughs> ยังแต่งเลยน่าเกลียดนะยิ่งแต่งยิ่งน่าเกลียดอะอะไรวะเนี่ย อันนี้ชุด ต้นหลอดสวยกางเกง อุ้ยอะไรวะ นี่หืม ตัวเล็กจังอะ แล้วทำไมตัวเล็กจังโมเดลมั้ง น่าจะโมเดลแหละตัวเล็กนิดเดียวเอง ยายยายลืมม้ายายลืม ยายไม่ขี่ม้าไม่ได้ ของยายเหรอ ยายเปลี่ยนตัวเถอะขอร้อง <laughs> น่าเกลียดมาก ไม่นอน เอ๊ะ เอ๊ะไม่เคยมีมีห้องเสียงดังไหม เสียงดังห้องมันถึงห้องไหน นี่ ตายคาเตียงค่ะขนาดนี้แล้ว ใครได้เอามาไปอีกทีรำคาญยาย ของข้างนอกหน้าบ้าน ไหน มีแขกเหรอ แขกมา แขกมาหน้าบ้าน แขกมาตัวอะไรวะเนี่ย ตัวอะไร ประตูบ้านออกบ่ได้ อุ้ย ใช้คอมพิวเตอร์ กุ้งกิ้งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง คอมพิวเตอร์ พี่เรามาหน้าบ้านดู ได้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  อืม ทำไร ปลาหาดูอย่างอื่น มีแต่แมวไม่มีแมวเออมีปลาไม่มีแมวยัง <laughs> ประตู ออกไม่ได้ ออกไง ออกไปหน้าบ้าน ออกนอกบ้านไม่ได้ ประตู ประตูเปิดไม่ได้ผลิตประตู จุน ประตูเปิดมาได้ โอเคได้ละ <laughs> ได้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 ละออกจากบ้าน ไหนอะ ที่มาหน้าบ้าน อ๋อโอเครู้ละ ไหนอะ ไปไหนแล้วอะ <laughs> อะไรวะเนี่ย โน่นทำอะไรอะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนั่นอะไร รถบินได้อะ อะไรวะน่ะ โดโด้ โบโบ โดโด้กับโบโบเฮ้ยโบโบกับเป็นโดโด้แล้ว ทำอะไรอะลูก หายนะมาก ต้องขับอะไรนะ เอ๊ะ ฉันว่าฉันมีความคิดอย่างหนึ่งคือมันมันไม่มีรถ <laughs> มาแล้ว ขับรถกลับบ้าน ฮะทั้งดูมทั้งเขตห้องเรียนวันนี้เล่นนูมมา อันนี้ไม่น่าไม่น่าจะได้เล่นนะ เปิดประตู ประตูมาแล้วห้องไข่ขับวัวเลย เอ๊ะห้องน้ำ เอ้ย เอ๊ะ รถแล้วก็ท่าทาง แพ้ ขึ้นขึ้นขึ้นอะไรขึ้น รวย จุน <laughs> มวยเอาดิชกนะชกนะ <laughs> อะไรวะเนี่ย <laughs> วิปริต วิปริตอะไร ปรบมือปกติแบบประเภทนี้นะเดี๋ยวนะ มันคือเรื่องจริง ไอ้แบบนี้นะถ้าฉันเล่นกับน้องฉันชอบเข้าไปกวนตีนชาวบ้านเขาจะบุกบ้านเขาเขาไม่เข้าก็จะไปเสกรถบ้านแล้วบุกเข้าไปทำลาย เอาส่วนใหญ่เป็นแบบนี้ ไม่มีหรอกนะเล่นสันติเนี่ยสันติคืออะไรไม่รู้จักรู้จักแต่กวนตีน นาจารย์แต่งสวย เอ้ย เอาวัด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  พี่ก้าวสูด้วย เอ้ย ทำไรอ่ะ ครอบครัว เลิกใส่ท่านี้ก่อนได้ไหม มีห้องไหมนี่อะไรอ่ะ อ๋อตู้เย็นตู้เย็นตู้เย็น เตียงมิดเลยไหมเนี่ย เลิกเต้นขอร้องเลิกเต้นหยุดหยุด ไม่จะเต้นกันเลิกเต้นเลิกเต้นโอเคถ้าเลิกเต้นก็นอนได้โอเค เอาไว้ก่อนนะโอเคจ้ะ อย่าไปยุ่งนะคนนอน คน เดี๋ยวนะ ไปไกลไป เอ้ย ไม่คุณสุข หัวยิ้มมาก โอ้ยโนโห เอาปืนมาจากไหนวะไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้ว อีเตี้ยนี่ใคร เตี้ย อ้าวเตี้ยหาย โคตรหนู เดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ไหวแล้ว นี่ แขกเต็มบ้าน <laughs> ที่ต้องข้ามจะขึ้นได้หมดเลย What the hell อะไรนี่ห้องน้ำ เฮ้ยสร้างบ้านได้นี่ สร้างบ้านได้ ว่าง ที่ที่ที่ไหนเดี๋ยวให้ ว้าไปสักไกลเลย ที่ไหนวะเนี่ย โอ้ยไกลแท้ จังหวะนี้มันต้องเปลี่ยนรถ ขับมั่วดีนัก เอารถมาใหม่ นี่ โอ้รถโคตรอืดเลยอะรถอะไรวะเนี่ย นี่รถเหรอ อืดโคตร ทำอะไรผิดทำไมยายยายเปรี้ยว หลานหาย ที่นี่ที่ไหนโอ้ยขับรถได้เซมากกินยาอะไรมา อ๋อรถรถรถ รถพารถอะไรเข้าบ้านดี พารถอะไรเข้าบ้านดี เอ้ยไม่ได้เว้ยน่าเกลียดเกิน เป็นรถอะไรบ้างอะรถเป็ดนายไหม นี่ คือนั่งดิ เออ เฮ้ย แบบโคตรปั่นป่วนเลยตอนนี้ เอ้ย มาแล้วเกกะโว้ยเอาไป เกกะ รถใครหัวยาวจัง หัวจุด หัว ลงมาแล้ว ออกไป เกกะ จะเอารถ <laughs> ออกไป ไม่ไหวแล้ว โอ้ย ไม่ไหวแล้วบอกว่า <laughs> เก๊ขาวไว้รถใครเว้ยโอ้ยตายแล้ว เราไม่ได้เว้ย เดี๋ยวเดี๋ยวปรับ ต้องเอาไป <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อย่างวะ <laughs> รถรถเต็มบ้านเลย ไปดูดูดู <laughs> อะไรนะ เก็บได้ไหม เก็บได้เก็บได้แต่ต้องไปเสกตรงอื่นนะถ้าจะเก็บอะ มันต้องไปเสกตรงนี้ เอ้ย <laughs> นี่ มาแล้ว อีนี่ไม่หายทำไงดีอะเก็บได้ไหมเนี่ยเก็บเก็บเก็บ โอเคเก็บได้แล้ว ช่วยด้วยห้องเราเนี่ยพี่ ว่า ให้ขายไอติม มันเครื่องอะไรเนี่ยเครื่องดูดนมเด็กมาแล้วเด็ก <laughs> เอ้ยไม่ ในเมื่ออ้าวหายแม่งรถ เอ้ยรถอยู่ไหน เออแน่ใจนะรถเด็กอะ <laughs> ข้างบนนี่อะไรอะ เหมือนเวลาไปร้านยาแล้วเขาไว้นะไอ้ที่ทำฟันเนี่ยแล้วก็มีที่ส่องปากอะ มาแล้ว เด็กน้อยมาเลย เอ้า กิน อี เงียม เงียม <laughs> กิน กินบ่ได้ กินอยู่ โอเค กินอยู่ ไอ้ยาย <laughs> ไม่ใช่ยาย จาน นั่งด้วยจาน หืม รักเด็ก <laughs> ไม่รักเด็ก เนี่ย เอ้ยเดี๋ยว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 ล่าสุดผมว่าบินได้อยากวะ นี่ไหนอ่ะ ที่ไหนวะเนี่ย เอ๊ะ ที่นี่ที่ เอ๊ะ เอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเกิดอะไรขึ้น มันเกิดอะไรขึ้นแปลกแปลกเฮ้ย แปลกแปลก เอ๊ะเป็นอยู่คนเดียวปะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กูหลุด กูหลุดเอ้ยไม่ไม่อ้าวเฮ้ยเราบอกรถเฮ้ย เกมเด้ง ยังมาดิ โอ้ตายแล้วคุณพระ ต้องจุนแกน่ะ เดี๋ยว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  บอกเราบอกเราบอกหลุด มันหลุดมันหลุดอะไรต่อดิ หลุดหลุด หลุดได้ไงวะ ว่ามันแปลกๆเกมมันหลุด งงเลยทีนี้ โอ้ my god อะไรวะ เกิดอะไรขึ้น งง โคตร